อ่ะสวัสดีครับ
นะครับ
แล้วก็สวัสดีพี่น้อย
สวัสดีครับพี่เคสวัสดีครับ
บ้านโป่งหน่อย
เอฟซีทุกท่านครับสวัสดีครับผม
อ่า สวัสดีสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับ นี้เดี๋ยวผมมาสรุปผลชั่งน้ำหนักเช้านี้แล้วก็เดี๋ยวให้พี่น้อยให้พี่น้อยนะให้มวยเด็กกับทางบ้านหน่อยอ่ะมาดูเลยช้างศึกอ่ะ
อ่ะครับเดี๋ยวเข้ามาลูก มานี่เหตุการณ์สดๆครับมาลูกมา
ไหนๆอ่ะมาดูเลย ดูช้างศึกก่อนครับ
ช้างศึกครับ
อ่ะช้างศึกก่อนนะรอสักครู่ครับช้างศึกภาคที่สองเขาลดไปทั้งหมด หนึ่งจุดหก อ่ะตอนนี้พี่น้อยดู
ครับมาขึ้นมาลูกอ่า
ช้างศึกคู่เอกครับส่องทรูยี่สิบสี่นะหกโมงเย็นวันนี้
ไปผ่านสามเจ็ดจุดเก้าเท่ากันเลยเท่ากันเลย
ผ่านฉลุยครับ มามาเท่ากันเลยนะนี่ครับคู่เอก
ผ่านกันถึงครับผม
คู่เอกผ่านทั้งคู่แล้ว เอามาดูมวยรักมวยชอบจากน้อยบ้านโป่งหน่อยนะฮะ
ครับผม
อ่าวันนี้เป็นไงพี่น้อยมองในน้ำหนักวันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกว่าจะ
วันนี้น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักผ่านเร็วนะวันนี้นะตอนนี้ก็
แต่มีช้า ช้าอยู่คนเดียวคู่แรกกฤษดา
กฤษดากฤษดายังยังไม่มา
อยู่คลองหลวงนี่เอง
ต้องปรับเวลาปรับ วินัยการเดินทางนิดนึงเพราะว่า
เออเดี๋ยวเขาเดินเขาพามาแล้วเดี๋ยวคู่เอ้ยนี่น้ำหนักผ่านหมดเรียบร้อยหมดนี่
อ่า ผ่านหมดแล้วไม่ผ่านหมดแล้วผ่านหมดแล้วครับ
เหลือกฤษดาคนเดียว
คนเดียวยังมาครับผม
อ่ะพี่น้อยเป็นไงบ้างวันนี้บรรยากาศ
อ่าน้ำหนักผ่านแล้วก็เรามาพูดถึง
ตอนนี้ตอนนี้ก็ประมาณไม่ถึงแปดโมง
เจ็ดโมงสี่สิบห้า
ถือว่าโอเคนะพี่น้อยมีมวยรักมวยชอบกับทางบ้านหน่อย
ครับผม ก็วันนี้ผมที่
สองตัว
เอาว่าแอบแอบชอบเนาะ
นะ
วันนี้ผมผมผมชอบคนแรกเลยผมชอบน้ำพุ
ครับ น้ำพุนะ
อ่าเจอมวยเก่าเกมเดี๋ยวกุมาร น้ำพุประเภทขึ้นร้อนช้าต้นต้นจะแบบเดินเรื่อยๆ
อ่า คือถ้าไม่โดน
ต้นต้นอ่าต้องไปคล้ายๆกับถอนต้นทุบก่อน
ปุ๊บ
โดน อะไรก่อนแล้วก็ไปแจกไม่ท้ายน้ำพุออกตัวช้าแต่แรงปลายค่อนข้างจะมั่นคงวันนี้
ช่วงหลังหลากหลายขึ้นนะ
ใช่ใช่
วิวัฒนาการเยอะเจ้ากุมารนี่ก็ประเภทชกแบบ
ครับครับ ผิวสายผิวพวกเขา
สาย พี่น้อยก็เลยไปชอบไปที่น้ำพุวันนี้
ชอบไปที่น้ำพุครับผมชอบน้ำพุ
คู่เอกวันนี้ภาคที่สองเป็นไง
เพชรอ่าวไทยกับช้างศึกไฟที่แล้วเพชรอ่าวไทยผมดูว่ารอรอจังหวะเดินเริ่มเริ่มนำหน้าก็พอเดินปั๊บเดินช้าก็โดนอาวุธไปก่อนแล้วก็สุดท้ายเป็นเร่งสุดท้ายวิ่งเข้าไปหานายกลูกท้าย
ฮะ บทยกวันนั้นไงช้างศึกจะเป็นต่อไหมหรือว่าไม่อาจจะเป็น
ใช่ หน่อยๆยังเอียงช้างศึกหน่อยๆ
น้อยๆ สามสองเจ็ดสี่
แต่ กรรมการก็ให้ในเรื่องความพยายามก็ให้
อ๋อความ
เพชรอ่าวไทยชนะไปนะครับวันนี้ก็คาใจเลยช้างศึกบอกขอต่อยอีกทีหนึ่งก็เลย
ประเภทเดิน อ่ะฮะ
จัดให้ครับวันนี้พบกันร้อยสามสองไฟที่แล้วต่อปอนด์หนึ่งนะ
ร้อยสามสองรอบนี้ รอบนี้ไม่มีใครต่อ
ไฟที่แล้วต่อปอนด์หนึ่งเบียด
มุมมองพี่น้อยคู่เอก
วันนี้ผมก็ยังชอบไปที่เพชรอ่าวไทยครับ
เป็นอ่าวไทยนะค้าขายได้นะ
แต่ขึ้นต้นๆเนี่ยก่อนต่อยนี่บอกร่างกายก่อนให้ให้ร่างกายมันกระตุ้นก่อนมันจะได้มีคึกคักนะ
อ่า พี่น้อยก็เลยออกวันนี้
ผมดูว่าชอบวันนี้เพชรอ่าวไทยครับเพชรอ่าวไทย
น้ำพุกับเพชรอ่าวไทย
ครับผมชอบ
ถ้าว่ามั่นใจสองตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัวใดตัวไหนนั้นมั่นใจกว่า
เพชรอ่าวไทยครับชอบเพชรอ่าวไทย
เพชรอ่าวไทยนะนี่คือของพี่น้อยมวยรับไม่ชอบพี่น้อยสองตัวนะน้ำพุกับเพชรอ่าวไทยแต่ถ้าว่าชอบโดนโดนพี่น้อยก็ยังชอบเพชรอ่าวไทยอ่ะน้ำพริกเป็นไงช่วงนี้
ครับผม ครับผม ครับพี่เค ครับ ครับผม ตอนนี้ชอบน้ำพุแล้วก็ต้องอย่าลืมอุดหนุนน้ำพริกนะครับนี่
อ่าน้ำพริกน้ำพริกขุนนนท์ด้วยบอกชื่ ด้วย
นะครับผมก็
น้ำพริกขุนนนท์นะผลิตที่บ้านโป่ง
ครับผม ครับผม
เขาถามผมหลายคนผลิตอะไรบอกผลิตบ้านโป่ง
ไปบ้านโป่งครับว่างๆไปช่วยไปไปช่วยคั่วพริกคั่วกระเทียมหน่อย
แถวแถว แถว
ผ่านไปบ้านโป่งตรงหน้าวัดดอนตูมนะครับแวะไปเที่ยวไปหากันได้นะครับผม
แถว แถวเบิกไรไม่ใช่แถวแถวหน้าวัดดอนตูมอ่ะมา
วัดดอนตูมเลยตรงเทศบาลบ้านโป่งนะครับ
ในเมืองนี่ในเมืองนี่
ใช่ในเขตเทศบาลเลย
อ่ะฝากเบอร์โทรเขาไปหน่อย
เบอร์โทรก็โทรมานะครับเบอร์ศูนย์หกสาม
อ่าฮะ
ศูนย์เก้าสาม ห้าเก้าห้าสองครับ
ย้ำอีกทีนึง
ศูนย์หกสาม ศูนย์เก้าสาม ห้าเก้าห้าสองนะครับโทรมาสั่งได้
TikTok ติดตามทาง TikTok ได้
TikTok ก็น้อยบ้านโป่งครับ
น้อยมั่นโป่งนะ
คลิกเข้าไปไปกดไลค์กดแชร์ได้
คึกคือน้อยมั่นโป่งเลยไปเทคไปอะไรได้เรียบร้อย
ครับผม ใช่ครับสั่งได้
อ่ะขอบคุณพี่น้อยมากเช้านี้
เดี๋ยวพี่เคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับครับอ่ะมาดูน้ำหนักเช้านี้กันนะครับวันนี้ศึกมวยมันสนั่นเมืองครับวันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่เหลือประมาณสักสิบเจ็ดวันนะสิบแปดวันนี้ก็ได้เที่ยวปีใหม่กันแล้วครับ คู่แรกนี่กิตดาแดงรถดีครับยังไม่มานะครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์แต่ว่าสกายนุ้ยสี่เมืองเมืองนี่มาแล้วครับเข้ามา หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งส่วนคู่ที่สองธงชัยนุ้ยสี่เมืองเมืองครับปรับน้ำหนักเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับอ่าธงชัยก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งเจอกับโชคนิรันดร์ครับอ่าคู่อ่าน้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือว่าโยธินน้ำจิ้มดาบรันเนี่ยวันเช้าก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ กลับไปกลับมาก็ลดแค่นิดหน่อยปรับน้ำหนักไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองมาดูคู่รองครับน้ำพุไกรศรีภพบ็อกซิ่งยิมหนึ่งร้อยห้ามา หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ เขาเจอกับยอดกุมารรถสวยจากเตะสายพลิ้วมา หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ลดไป ศูนย์จุดห้าคู่เอกภาคที่สองครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงหนึ่งร้อยสามสิบสองมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ นี่ก็สองรอบนะฮะ เขาเจอกับช้างศึก สายันยิมหรือว่าวัดหนองคายมา หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหก ลดไป หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก นี่หน้าสองรอบเท่าๆกันนะคู่เอกนะครับเพิ่งผ่านไปสักครู่นะครับมาดูทางเพจนะครับสองทุ่มครึ่งก็ไลฟ์สองสองทุ่มครึ่งทางเพจมันจะไปเก้ากับ YouTube นะครับ ซี โฟร์ มาแล้ว ซี โฟร์ ชอชนะมวยไทย สี่สิบสองนะสี่สิบสองก็มา สี่สิบสองพอดีเจอกับแสนเหลี่ยมครับแสนเหลี่ยมเพชรหนองกีก็มา สี่สิบเอ็ดจุดแปดแล้วก็คู่ที่หกครับรถซิ่งครับรถซิ่งรถสวยจากเกตสายพิ้วร้อยหนึ่งปอนด์ก็ผ่านพอดีเจอกับเขมรแดงครับเขมรแดงสอจิตสนองชาติมา หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง ก็ลดไปหนึ่งปอนด์ คู่ที่เจ็ดเพชรสีดำเพชรสีดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ร้อยสี่มา หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ โอ้ผ่านเฉลยต่อน้ำหนักให้ไอ้ชยพลนาน้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือว่าจอมโหดมา หนึ่งร้อยสี่จุดแปด ก็ไม่ต้องลดเลยสำหรับไอ้เจ้าชยพลมาคู่เอกชุดที่สองครับยอดธงชัยที่เด็กเก้าสิบเก้า ร้อยยี่สิบเก้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเก้า เขาเจอกับดาวสุกสิทธิ์มนชัยดาวสุกก็มา หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ลดไปหนึ่งปอนด์นี่คือน้ำหนักล่าสุดที่เวทีมวยอ่านานาชาติทางสิทธิ์อ่ะมาดูว่ารักไม่ชอบของพี่น้อยให้ไปแล้วกี่น้ำพุกับเพชรอ่าวไทยนี่ถือว่าไปทางเดียวกันนะฮะอ่ะมาดูคู่หนึ่งก่อนคู่หนึ่งคู่หนึ่งนี่ผมไม่เห็นตัวกิจดานะแต่ผมยังชอบสกายอาวุธมวยแล้วก็ความหลากหลายของสกายแต่ผมดูเรื่องมวยเข่าเนี่ยรูปร่างเนื้อตัวดีมากผมยังชอบพี่สกายสำหรับคู่แรกส่วนคู่ที่สองในวัดดวงเลยธงชัยกับไอ้ไอ้โยธินนี่แหละโชคนิรันดร์ผมยังชอบไปยังโยธินนะผมดูว่ารูปร่างเนื้อตัวยาวกว่าไอ้ธงชัยออกที่ส, สกาย โยธินแล้วก็ตามพี่น้อยไปน้ำพุเพชรอ่าวไทยถ้าชอบสุดในรายการวันนี้ผมยังชอบไปที่โยธินน้ำจิ้มดัดลำสารคามตัวเดียวนะฮะอ่านี่คือบรรยากาศล่าสุดที่นี่นะน้ำหนักทุกคนผ่านเรียบร้อยหกโมงนี้อย่าลืมช่องทูบยูพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้เฮงรวยกับมวยมันสนั่นเมืองสวัสดีครับ